สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง 7888 ครับพอดีคลิปนี้มาในรอบดึกครับพอดีไปช่วยงานนะครับ เป็นงานเขาเรียกว่าอะไรงานมุทิตา หรืองาน ครบรอบวันคล้ายวันเกิดหลวงพ่อนะครับ วันที่ 17 นะครับผมเนาะคลิปนี้ก็อาจจะลงวันที่ 18 นะครับ วันที่ 18 ก็จะยกช่อฟ้านะครับผมเนาะยกช่อฟ้า ศาลานะครับผมเนาะ ของวัดสังขปรีดีนะครับผมเนาะถ้าใครมาได้ก็มานะครับผมเนาะก็กราบเรียนเชิญครับผมเนาะวันที่ 18 นะครับ ก็ วันนี้ก็ได้มาหลายอย่างนะครับ ไปวัดมานะครับผมเนาะเขาก็ฝากมาหลายอย่าง <laughs> ทั้งมีทั้งเลดมีทั้งหัวเลดนะครับผมเนาะหัวเลดนี่ได้กับมือหลวงพ่อนะครับ อันนี้หลวงพ่อแจก นะครับใครที่ไปรดน้ำดำหัว รดน้ำไปส่งน้ำหลวงพ่อนะครับ แล้วก็นี่ครับเนาะหยดน้ำนะครับผมเนาะหยดน้ำก็ราคาสูงพอควรนะครับผมเนาะผมได้มา ก็หลายอย่างครับหลายเหรียญนะครับผมเนาะ อันดับก็อันนี้ก็แกะกล่องด้วยนะครับ มีแกะกล่องด้วย อันดับแรกก็กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเนาะ กดติดตามกด Subscribe ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเนาะก็ 1,500 ท่านนะครับ ก็กราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับ ก็ ที่ ไว้ใจน้องกันเข้ามานะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณ พี่บี้พี่เกิดนะครับ แล้วก็เสนุนะครับพี่นุพี่เก๋นะครับ ที่ support น้องส่วนหนึ่งนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ และกราบขอบพระคุณทางเพจนะครับ ทางเพจหลวงพ่อไฉนวัดสังขปรีดีนะครับ พระส่วนมากของหลวงพ่อก็จะเป็นของ ทางเพจนะครับผมเนาะก็บางทีบางอย่างนะครับ ก็ผมแจ้งราคาไปก็ เป็นราคาทางเพจนะครับผมเนาะเป็นราคาทางเพจนะครับ ซึ่ง บางอย่างผมก็ ลดให้ได้นะครับ ถ้าลดให้ได้แล้วก็ อย่า <laughs> นี่เกิน ผมก็ลดให้ได้นะครับ ตามที่ผมลดได้นะครับผมเนาะก็บางคนบางท่านนะครับ จาก 2,000 นะครับ ต่อเหลือ1,000 เดียวนะครับ อันนี้มันก็เกินไปนะครับผม <laughs> เกินไปนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ สแกน QR code นะครับผมเนาะ ก็ซึ่งก็เจอลูกค้าหลายคนเหมือนกันครับ ต่อแบบนี้นะครับ มาแบบสไตล์แบบนี้นะครับ มาสไตล์แบบนี้ผมก็ขอละเนาะครับผมเนาะก็ ผมไม่ได้ของแต่ผมก็ต้องจ่ายเงินเนาะ <laughs> ถ้าผมลดให้พี่ขนาดนั้นนะครับผมเนาะเขาตั้งมา 2,000 ก็ต่อเหลือ1,000 เดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็ถ้าต่อ 1,800 อย่างเงี้ยผมลดให้ได้ก็คือผมขาดทุนตั้งแต่ 1,800 แล้วนะครับผมเนาะผมขาดทุนตั้งแต่ 1,800 แล้วในค่าส่งค่าน้ำมันนะครับผมเนาะค่ากล่องค่ากันกระแทกนะครับผมเนาะแล้วก็ไหนจะ200ที่ผมต้องจ่าย ให้ทางเจ้าของพระเขาอีกนะครับผมเนาะผมก็ต้องบางทีลูกค้าใหม่อะไรเงี้ยผมก็ยอมขาดทุนนะครับ เพื่อ ซื้อใจลูกค้าก็มีนะครับผมเนาะบางอย่างนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยพอต่อรองได้1,800ปุ๊บก็ขอมา1,500พอ1,500ปุ๊บก็ขอ1,100อะไรอย่างงี้นะครับผมมันเกินไปนะครับ มันก็ <laughs> มันเยอะเกินนะครับผมเนาะผมก็ต้องกราบขออภัยนะครับ ที่ผมให้ไม่ได้นะครับผมเนาะผมให้ไม่ได้นะครับ ถ้าผมตอบให้ไม่ได้แล้วก็ต้องขออภัยนะครับผมเนาะ ก็คือมันก็ตามผมก็ขายตามอันนี้นะครับผมเนาะผมไม่ได้ว่าผมจะมาตั้งเองนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีต้นทุนหมดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของมันมา มันไม่ได้มาแบบถูกๆเนาะมันไม่ได้มาแบบบาท2บาทนะครับผมเนาะ ก็ผมก็ต้องกราบขออภัยนะครับ บางคน มาบอกว่าเอ้ยน้องได้กำไรเหรียญละ100นุ่นลดให้พี่สัก50 บาทได้ไหมนะครับผมรบกวนพี่ ช่วยผมคิดหน่อยว่าค่าส่งนี่33 บาทแล้วนะครับ ค่าน้ำมันอีกนะครับผมเนาะค่าน้ำมันอีกนะครับตีค่าน้ำมันอีก20 บาทก็ไป53 บาทแล้ว ค่ากล่องอีก5 บาทครับค่ากันกระแทกอีก2 บาทครับผมเนาะอันนี้ก็เกินครึ่งร้อยไปแล้วนะครับ <laughs> ต้องกราบขออภัยนะครับ บางทีผมก็ ลดให้ได้เท่าที่ผมลดให้นะครับ ผมเนาะ ก็ขออภัยนะครับ ที่ในการลดราคาอาจจะลดไม่เยอะบางคนบางท่านซื้อ ผมอาจจะ หลายพันนะครับ6-7 พันอะไรเงี้ยผมลดให้ได้แค่100เดียว200อะไรเงี้ยครับผมก็ต้องกราบขออภัยในลดได้แค่นั้นจริง ๆ นะครับผมเนาะ ผมลดเยอะให้ไม่ได้นะครับ ก็ถ้าใครอยากติดต่อผมก็สแกน QR code มาได้นะครับ หรือเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับผมเนาะเดี๋ยวเลขบัญชีเดี๋ยวผมอาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ใช้ได้ครับบัญชีนี้ใช้ได้นะครับ ชื่อนามสกุลเจ้าของบัญชีนะครับผมเนาะอันนี้ไลน์ผมนะครับ ก็ กราบขออภัยจริง ๆ ครับ ในเรื่องราคานะครับ ในเรื่องราคาเนาะในเรื่องราคา นะครับผมเนาะแต่ว่าต่อเยอะเกินไปอันนี้ผมก็ ให้ไม่ได้จริง ๆ นะครับผมเนาะถ้าให้ไม่ได้แล้ว ก็คือ มันไม่ได้เนาะ <laughs> มันไม่ได้เนาะมันก็จะไม่รู้จะพูดยังไงเนาะครับผมเนาะก็ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับผมเนาะ ซึ่งผมเคย ให้ไปแล้วในราคาขาดทุนแล้วนะครับผมเนาะจากเหรียญ600-700เนี่ยก็เหลือเหรียญละ500ก็มีนะครับผมเนาะผมก็ให้ไปแล้วนะครับ ก็มารอบ2ก็ต่ออีกก็มีนะครับ ก็ต่อเกินอัตราเกินไปนะครับผมเนาะอันนี้ผมก็ต้องขออภัยนะครับ ในการที่ว่าผมให้ไม่ได้นะครับ ก็บางคนก็ มาแบบ บอกว่าโอ้น้องได้กำไรตั้ง100มันใช่อยู่ครับ100นะครับผมเนาะแต่ผมส่งฟรีนะครับ อย่าลืมว่าผมส่งฟรีผมไม่คิดค่าส่งนะครับผมเนาะบางสิ่งบางอย่างนะครับ ก็ไม่ใช่บางสิ่งบางอย่างทุกคนนะครับ ไม่ว่าลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับ ถ้าใครคอมเมนต์ได้ก็ช่วยคอมเมนต์ ให้ผมทีนะครับผมเนาะให้ช่วยคอมเมนต์ให้ผมทีว่ามีใครผมเก็บค่าส่งไหมนอกจากเป็น บางพื้นที่บางอย่างนะครับผมเนาะบางอย่างที่ผมขอค่าส่งเพราะว่าบางทีผมได้กำไรน้อยจริงๆนะครับผมเนาะผมก็ไม่อยากขายแพงนะครับ ผมก็ไม่อยากขายแพง เพราะว่า บางอย่างอะไรเงี้ยบางอย่างบางทีอันเนี้ยถ้าเหมือนเหรียญเนี้ยครับผมเนาะเหรียญนี้ มา550นะครับผมเนาะถ้าผมเปิด700 800เงี้ยมันก็จะดูแพงนะครับสำหรับแบบนี้นะครับ ผมก็จะพิจารณาอีกทีนึงไม่ใช่ว่าผมจะกะว่าผมจะบวกอย่างเดียวนะครับ บางอย่างสมมุติว่า เหรียญเนี่ยเหรียญเนี่ยเห็นไหม เหรียญเนี่ย บางคนนี่ครับผมขาย400-500อย่างเงี้ยบางคนก็ว่ามันแพงบางคนเขาขาย300 400เองอะไรเงี้ยผมนี่แหละครับเห็นไหมถ้าสมมุติผมบวกมันก็มา400นะถ้าให้ผมบวกจริงๆนะครับผมเนาะ600ผมถึงจะอยู่ได้นะครับแต่ผมไม่อยากเอาเยอะขนาดนั้นถ้า600มันก็ดูน่าเกลียดแต่500ก็ดูแพงไปแล้วนะครับผมสำหรับเหรียญนี้นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับนี่แบบนี้เห็นไหมทองแดงนะครับผมเนาะก็มาแพงเหมือนกัน400กว่าบาทนะครับมาแพงเหมือนกันนะครับนี่ครับเหรียญแบบนี้เหรียญนี้ของหลวงปู่ศิลานะครับอันนี้ก็มาแพงเหมือนกันนะครับผมเนาะ ก็มาแพงเหมือนกันเป็นดวงพระผงดวงเศรษฐีนะครับเนาะ พระผงดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะครับเป็นบล็อกยางนะครับเป็นบล็อกยางนะครับเป็นบล็อกยางรับประกันแท้นะครับนี่ครับเนาะเป็นบล็อกยางสวยงามครับเนาะอันนี้บล็อกยาง เข้ามาใหม่นะครับแต่ว่ามันมาสูงนะครับมาสูงเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวผมให้ดูข้างหลัง มันมาสูงเพราะอะไรนะครับผมเนาะ ก็มี พี่คนนึงเขาถามหานะครับ เนาะอันนี้ผมก็หามาให้นะครับผมเนาะผมก็สู้ราคามาให้นะครับอันนี้ก็ นี่ครับเนาะเป็นหมึกสีทองนะครับหลวงปู่ท่านจารให้นะครับผมเนาะนี่ครับ พระก็แท้นะครับรอยจารหลวงปู่ก็แท้นะครับผมเนาะ ของหลวงปู่ศิลามหาศิลานะครับ หลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทนะครับเป็นบล็อกยางนะครับซึ่งเขาเล่นหากันแค่ไม่มีรอยจานก็ตอนนี้ของผมก็600-700ครับผม มันก็มีบางช่วงก็ได้มาถูกบางช่วงก็ได้มาแพงครับผมบล็อกยางนะครับมันจะเป็นบางกระแสบางกระแสนะขึ้นเป็น 1,200 1,300ก็มีนะครับบางกระแสนะครับไม่มีรอยจานนะไม่มีรอยจานนะครับบางกระแสนะครับ บางกระแสนะครับผมเนาะ นี่ครับผม น่าจะมีคนเคยลงคลิปแล้วแหละนะครับสำหรับคลิปนี้แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะครับผมก็จะมาให้พี่วีลงนะครับสำหรับ ในสายหลวงปู่ศิลานะครับ คือหลุดโดนเดี๋ยววะ ในสายหลวงปู่ศิลานะครับผมนะถ้าใครยังไม่เคยไปสัมผัสนะครับผมอยากให้ดู อันนี้ เอา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมหาแป๊บหนึ่งครับ อ๋อผมยังไม่ได้ส่งมาเดี๋ยวเอาไว้คุยคลิป <laughs> คุยกันทีหลังนะครับมันมีคลิปหนึ่งนะครับผมเนาะมันมีคลิปหนึ่งนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับบางคนบางท่านเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะครับผมพอดีอันนี้ผมลืมส่งมาเครื่องนี้นะครับมันอยู่ในเครื่องที่ถ่ายวิดีโอไว้นะครับผมเนาะ นี่ครับอันนี้เป็นผ้าผงนะครับด้านหลังจะเป็นนี่ก็ราคาก็สูงอยู่เหมือนกันนะครับผมเนาะ ราคาก็สูงอยู่เหมือนกัน900 บาทนะครับ900 บาทนะครับถ้า สนใจก็อันนี้ครับพอดีมีพี่ท่านหนึ่งเขาสนใจอยู่แต่ว่าผมจะลองเสนอราคาเข้าไปก่อนนะครับผมเนาะผมได้มา800ผมบอกตรงเลยผมได้มา800นี่ครับเนาะ <laughs> ผมได้มา800นะครับ ผมได้มา800นี่ผมก็จะแบ่ง900นะครับ900ก็คือค่าผมส่งให้ฟรีนะครับค่าส่ง33บาทแล้วนะครับขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำ33บาทบางคนก็25บาทก็มีนะครับผมบอกตรงเลยนะครับบางคนก็25บาทก็มีนะครับก็บาง คนบางท่านนะครับก็ บางคนบางพื้นที่นะครับพื้นที่ห่างไกลนะครับพื้นที่ห่างไกล เขาบวกอีก50บาทนะครับพื้นที่ห่างไกลบางพื้นที่นะครับบางคนลูกค้าไม่บอกผมว่าตัวเองเป็นพื้นที่ห่างไกลอะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะ บางทีปุ๊บผมส่งไปปุ๊บอย่างเงี้ยเนาะค่าส่งผมก็ไปนะ33บวกค่ากล่องอีก5บาทเงี้ยบวกค่าน้ำมันเสียค่าน้ำมันไปส่งอีกนะครับเสียประมาณตีไป50บาทแล้วนะครับเสียแค่ค่าส่งเพราะบวก ค่าพื้นที่ห่างไกลอีก50บาทนะครับผมเนาะก็100สรุปบางทีผมไม่ได้อะไรก็มีนะครับผมเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรถือกับว่าซื้อใจลูกค้าครับผมว่าแบ่งปันนะครับผมถือว่าแบ่งปันนะครับผมถือว่าแบ่งปันนะครับผมเนาะ อันนี้จะเป็นสีผึ้งจีวรนะครับของหลวงปู่มหาศิลานะครับผมเนาะ อันนี้เป็นเขาแถมมาให้อันนี้ผมก็จะ เก็บไว้เพราะว่าอันนี้ผมขอเขาเองนะครับผมขอเขาเองผมจะมาเลี่ยมกรอบนะครับผมเนาะเขา ผมอันนี้เขาประจำนะครับผมสั่งเขาประจำนะครับเรื่องพระเรื่องอะไรเขาก็เลย บอกว่าจะแบ่งให้ผมนะครับเขาได้มาผมก็เลยจะเก็บไว้นะครับผมในส่วนนี้นะครับอันนี้ก็ถ้าใครสนใจก็ทักมานะครับ900บาทนะครับผมเนาะ ก็บางคนบางท่านนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวเลดนะครับหัวเลดซึ่ง คนที่ไปส่งน้ำหลวงพ่อนะครับจะได้เท่านั้นนะครับเป็นหัวเลดทองแดงนะครับเป็นหัวเลดนะครับบางคนบางท่านถามหานะครับผมสำหรับหัวเลดนะครับอันนี้ก็จะ หัวเลดขออนุญาตไม่แกะนะครับขออนุญาตไม่แกะนะครับอันนี้ก็จะเป็นเลดนะครับเลดนะครับสำหรับคนที่ถามหาเดี๋ยวผมจะ ดูราคาให้ทีนึงพอดีเจ้าของเขาฝากขายเขายังไม่ได้แจ้งราคามานะครับถ้าใครสนใจก็ถามมาอีกทีนึงนะครับผมเนาะ นี่ครับเนื้ออัปปาก้านะครับเนื้ออัปปาก้าลงยาสีชมพูสีชมพูนะครับผมเนาะ ลงยาสีชมพูอันนี้จะเป็น น่าจะเป็นเนื้ออย่างน้อบาท <laughs> ผมขออนุญาตแกะนะครับเป็นโอ้ใหม่ๆเลยนะครับนี่ครับเป็นซีลใหม่ๆเลยนะครับผมเนาะ ซึ่ง เจ้าของเขาฝากขายมานะครับผมเนาะเจ้าของเขาฝากขายมาเดี๋ยวเขายังไม่ได้แจ้งราคานะครับอันนี้ปอกลูกปืนลงยาแดงครับลงยาฟ้านะครับขอบแดง ก็สวยงามครับผมเป็นเนื้อปอกลูกปืนนะครับออกทองทองครับผมสวยงามน้ำเขาเรียกว่าน้ำหนักนะครับน้ำหนัก4บาทนะครับผมเนาะน้ำหนัก4บาทนะครับนี่ครับจะมีเสือล่ามโซ่กับเสือตัวที่1กับตัวที่2นะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็นยันตะกร้อนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันตะกร้อ ต้องได้แกะแล้วล่ะอันนี้ <laughs> ด้านหลังก็จะเป็นยันตะกร้อนะครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังนะครับมีโค้ดมีหมายเลขหมดทุกหัวทุกเหรียญนะครับ อันนี้จะเป็นหัวเหรียญนะครับผมเนาะหัวเหรียญ โอ้ อันนี้หัวเหรียญผมไม่ขายนะครับผมไม่ขาย นี่ครับดูดีๆครับผมเนาะ ผมไม่ขายนะครับผมเนาะ <laughs> ผมขออนุญาตไม่ขายผมจะเก็บไว้นะครับผมเนาะ หัวเหรียญอันนี้นะครับผมเนาะหมายเลขอันนี้ผมให้ชมด้านหลังเฉยๆนะครับผมเนาะอันนี้301 3017น่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับน่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้าลงยานะครับผมเนาะ เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยา นี่ครับ สวยงามด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นเลสหรือหัวเลสจะเป็นเหมือนกันนะครับจะเป็นเหมือนกันข้างหลังจะเป็นยันตะกร้อนะครับบางคน ห้อยเขาใส่เลสไปทำงานนะครับโดนเครื่องจักรเกี่ยวมือนะครับไปปั่นมือนะครับปั่นไม่เข้าก็มีนะครับเคยมีนะครับเคยมีอันนี้เป็นเสือโซ่ขาดนะครับตรงกลางจะเป็นรูปหลวงพ่อนะครับนี่ครับจะมีเสือล่ามโซ่กับเสือโซ่ขาดนะครับแล้วก็เลข9รอบนะครับผมเนาะรับประกันแท้ครับรับประกันแท้นะครับผมเนาะ รับประกันแท้ ก็เป็นหัวเลสนะครับสำหรับอันนี้ ยินหยางนะครับใคร ที่ถามไถ่กันเข้ามานะครับเหรียญละ900 บาทนะครับอันนี้ลดไม่ได้นะครับอันนี้ก็ได้มา800เหมือนกันผมบอกตรงเลยนะครับผมขอ100บอกตรงเลยนะครับผมขอ100นะครับนี่ยินหยางรับประกันแท้ครับดูเสี้ยนเสี้ยนครับเนาะดูผิวเขาเรียกว่าอะไรผิวเปิดเนาะผิวเปิดตามซอกตามมุมนะครับเนาะถ้าของเก๊นี่ทำไม่ได้นะครับอันนี้หมายเลขนะครับหมายเลขก็จะมีโค้ดลายเซ็นหลวงพ่อนะครับผมเนาะนี่ครับจะมีโค้ดลายเซ็นหลวงพ่อยินหยางเนื้อทองแดงนะครับขอบไม่ต้องดูก็ได้ครับผมเนาะอันนี้รับประกันแท้ครับผมเนาะ <laughs> นี่ครับ นะถ้าของปลอมมันมีของปลอมแล้วครับผมของปลอมนี่จะเนื้อสีผิวเดียวกันหมดเลยสีผิวนี่จะเป็นสีผิวเดียวกันหมดนี่ครับเห็นไหมมีเล็กๆน้อยๆหยอกแดงๆเห็นไหมอันนี้ของแท้ครับผมยินหยาง นี่ครับยินหยางจะมีเสือตัวที่5กับตัวที่7ครับผมเนาะอยู่ด้วยกันนะครับยินหยางซึ่งมาปรับธาตุปรับ หลวงพ่อบอกว่าเอามาปรับธาตุปรับอะไรนะครับให้ค้ำดวงหนุนดวงเรานะครับผมเนาะปรับร้ายกลับกลายเป็นดีนะครับผมเนาะเสือเพราะเสือเอกลักษณ์เสือแต่ละตัวนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับเสือ ไอเสือป่าไพลีนะครับกับเสือกำลับป่านะครับผมเนาะก็เอามาปรับธาตุปรับข้างหลังก็จะเป็น ยันแมงมุมดักทรัพย์นะครับคือซึ่งดักทรัพย์สำหรับคนเก็บเงินไม่อยู่หรือค้าขายอะไรเงี้ยครับผมเนาะค้าขายได้กำไรน้อยอะไรเงี้ยครับผมเนาะก็ให้ดักทรัพย์ไว้นะครับผมเนาะ <laughs> ให้เกี่ยวเงินให้ลูกค้า เข้ามาซื้อกับเรานะครับผมเนาะเป็นเขาเรียกว่าอะไร มาติดกับเรานะครับ <laughs> ประมาณนั้นครับเป็นยันแมงมุมดักทรัพย์นะครับผมเนาะ ครับมีเลขมีโค้ดครับก็900 บาทนะครับผมบอกเลยว่า900 บาทผมได้มานะครับได้มาเหรียญเดียวนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเหรียญตำนานอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญตำนานเดี๋ยวผมแกะแป๊บหนึ่ง เป็นเหรียญตำนานอีกเหรียญหนึ่ง นี่ครับนี่โอ้สวยงามครับวิงวิงเลยนี่ครับเห็นไหมเงาแวบเลยครับเนียนกริบครับผมเนาะไม่ต้องใช้กล้องก็ ดูได้ครับอันนี้รุ่นแรกขอนแก่นนะครับรุ่นสร้างศาลานะครับวัดคุณากรนะครับอันนี้ตะกรุดช้อชิงนะครับตะกรุดช้อชิงนะครับนี่ สร้างศาลาโอ้อันนี้ก็แพงเติบอยู่ <laughs> อันนี้ก็หลักพันนะครับเนาะนี่ครับเนาะ สวยงามครับในกลุ่มเขาเล่นเกือบ 2,000นะครับนี่ วิงวิงอย่างนี้นี่ โอ้ขนาดเขาไม่วิ่งเขาก็เล่น 1,700 1,800แล้วครับเนาะอันนี้ก็ วิงวิงเนี่ยครับแต่ราคาไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมเนาะสวยงามนี่ครับเห็นไหมเดิมๆแม้แต่รมดำยัง เงาแวบเลยครับเนาะส่องเป็นกระจกได้เลยครับผมเนาะนี่ครับพื้นเหรียญเรียบตึงเป๊ะเลยครับขอบลงขอบเหรียญเห็นไหมขอบเหรียญนี่ครับนี่ ขอบเหรียญ รุ่นนี้ไม่แน่ใจเอ้ย ยังไม่เคยเห็นของปลอมนะครับน่าจะยังไม่มีนะครับของปลอมนะครับผมเนาะวิงวิงเลยครับเนาะ ถ้าใครได้ไปวัดนี่เอาให้หลวงพ่อ จานอีกนี่ยิ่งสวยนะครับเนาะ ยิ่งสวยงามเลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกรอบนึงนะครับเนาะถ้าไม่ไปก่อนนะครับสำหรับคลิปอันนี้นะครับอันนี้ 1,400 บาทนี่ครับผมเนาะอันนี้ 1,400 นะครับผมเนาะ ผมได้มา 1,350 นะครับผมก็ใจผมอยากเอา 1,500 แล้วครับเนาะมันจะดูสูงเกินนะครับผมเนาะผมขอ 1,400 นะครับขอแค่ค่าส่งเนี่ยผมส่งผมแบ่งปันให้เลยนะครับผมเนาะผมบอกตรงๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นพยัคฆ์เจ้าสัวนะครับพยัคฆ์เจ้าสัวนะครับพยัคฆ์เจ้าสัวนี่ครับ พยัคฆ์เจ้าสัวมาแล้วนะครับพยัคฆ์เจ้าสัวทองแดงนะครับเนื้อทองแดง ได้มา3เหรียญนะครับอันนี้ราคาพิเศษนะครับถ้าใคร สนใจก็ทักมานะครับราคาพิเศษนะครับผมเนาะ อันนี้ราคาพิเศษเลยนะครับผมแบ่งให้ราคาพิเศษเลย นะครับ นี่ อันนี้ราคาพิเศษราคาพิเศษผมไปเอามาเขาเหลืออยู่3เหรียญเขาอยู่เหลืออยู่ 3-4 เหรียญเนี่ยครับเนาะ นี่ครับ ผมก็เลยไป เอาเข้ามาเลยนะครับ <laughs> สำหรับพยัคฆ์เจ้าสัวนะครับถ้าท่านไหนอยากได้นะครับผมเนาะก็ติดต่อมาได้ครับผมเนาะสำหรับพยัคฆ์เจ้าสัว ก็ถ้า เรื่องไลฟ์สดเดี๋ยวผมต้องขออภัยนะครับไลฟ์สดเดี๋ยวผมจะหาเวลาดีๆครับผมไลฟ์สดนะครับหาเวลาดีๆอาจจะมีพระประมูลกันมาบ้างนะครับผมเนาะ อันนี้ก็มี3เหรียญครับอันนี้มีอย่างละ1นะครับไอ้ยินหยางนะครับยินหยางกับนี่มันมาแพงนะครับมันราคามันสูงนะครับนี่ครับถ้าใครอยากได้ก็ทักมานะครับผมเนาะอันนี้ก็ มีของอยู่นะครับมีของอีกอยู่ถ้าว่า อยู่กับเขานะครับณตอนนี้เขายังไม่ไปไหนนะครับเขามาวัด <laughs> เขามาที่วัดนะครับเขามาที่วัดนะครับเขามาที่วัด พอดี เขามาที่วัดโอ้เดี๋ยวลืมหยดน้ำลืมหยดน้ำครับผมเนาะพอดีตื่นเต้นกับเรทนะครับตื่นเต้นกับเรทตามจริงกล่องสีชมพูนี่มันจะเป็น เนื้อทองแดงนะครับผมบอกไว้ก่อนมันจะเป็นเนื้อทองแดงอันนี้ ถ้าเนื้อเงินมันก็เลข3หลักนะครับ อันนี้ในเป็นอัปปาก้าครับผมเดี๋ยวผมเช็คดูอีกทีนึง ครับผมมันจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ ว่าเนื้อเงินไม่น่าสร้างเยอะครับอันนี้มันเลข3หลักนะครับเนาะ อันนี้อยู่ 3,000 กว่าเหรียญนะครับ <laughs> 3,000 เนื้อเงินไม่น่าสร้างเยอะขนาดนี้นะครับเนื้อเงินนะครับถ้าเนื้ออัปปาก้าก็น่าจะใช่นะครับผมเนาะ <laughs> ผมก็ตกใจเหมือนกันผมแกะออกมานะครับผมเนาะอันนี้ผมขอเก็บไว้ก่อนแล้วก็รับจากมือหลวงพ่อด้วยนะครับผมเนาะ รับจากมือหลวงพ่อด้วยครับผมเนาะ อันนี้ ว่าอยู่ทำไมได้คนละอันนะครับตอนแรกผมไม่ได้นะครับ <laughs> ตอนแรกผมไม่ได้นะครับผมเนาะผมเอาผ้าเช็ด เท้านะครับเอาผ้าเช็ดมือเช็ดเท้าหลวงพ่อนะครับที่คนส่งน้ำเสร็จผมก็เอาผ้าเช็ดนะครับเพราะผมได้ผืนนั้นแล้วผมพอใจนะครับผมเนาะได้ผืนนั้นแล้วผมพอใจเลยนะครับผมเนาะ ผมเอามาเก็บไว้นะครับตอนนี้ผมมีผ้าเช็ดหน้านะครับแล้วก็มีมาผ้าเช็ดมือผ้าเช็ดเท้านะครับในวันเกิดหลวงพ่อนะครับผมได้มาครบในส่วนหนึ่งนะครับผมเนาะ <laughs> ผมพอใจในจุดนั้นนะครับพอดีเขายื่นมาให้ผมทีหลังอีกอันนึงผมก็เลยได้มานะครับผมเนาะผมก็ขอเก็บนะครับตอนแรกเอามาให้ดูให้ชมเฉยๆแล้วเนื้อทองแดง <laughs> อันนี้ก็เป็นโค้ดนะครับโค้ดเนี่ยครับโค้ดอาจจะไม่ชัดนะครับผมเนาะอันนี้เขาเรียกว่า หนัง นะครับหนังนี่ครับหนัง น่าจะเป็นหนังพี่โค้งนะครับหนังพี่โค้งนะครับผมเนาะหนังแท้ๆนะครับผมเนาะฝังตะกรุด น่าจะเป็นตะกรุด เงินด้วยนะครับน่าจะเป็นตะกรุดเงินนะครับผมเนาะน่าจะเป็นตะกรุดเงินหลวงพ่อจารย์เองนะครับนี่ครับหลวงพ่อจารย์เองอันนี้ก็ต่อโค้ดนะครับก็ปั๊มเสือตัวที่6ไปนะครับปั๊มเสือตัวที่6ลงไป น่าจะมีครบครับนะครับตัวยันอักขระนะครับซึ่ง หนังพี่โค้งนี่จะมีแบบข้าวหลามตัดนะครับผมเนาะที่อันนี้ไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นนี่ก็ต่างประเทศต้องการกันเยอะนะครับต่างประเทศต้องการกันเยอะรู้สึกว่าจะเปิดในกลุ่มนี้400 กว่าองค์นะครับ <laughs> 400 กว่าแผ่นนะครับผมเนาะแผ่นหยดน้ำนะครับผมเนาะ400แผ่นนะครับรู้สึกว่าจะมาบูชาอยู่ที่ในงานอีกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะมาบูชาหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับในวันที่18นะครับในวันที่18นะครับ18เดือน9 18เดือน9นะครับทับ65นะครับ ซึ่งเขาเอางาน วันเกิดหลวงปู่นะครับถ้าผมเรียกผิดก็ต้องกราบขออภัยนะครับแนะนำมาได้นะครับเขาเรียกว่าอะไรงานมุทิตาหรืองาน อายุวัฒนะ หลวงพ่อนี่แหละครับเนาะหลวงพ่อไฉนนะครับฉันทสาโรนะครับผมเนาะก็คือตามจริงเขาจะจัดวันที่17นะครับพอดีมันมีงาน18ต่อก็เลยว่ามันจะเป็น2วันนะครับก็เลย ก็เลยเอาเป็นมารวมกันในงานวันเดียวนะครับผมเนาะซึ่งวันนี้ก็ได้มีการเขาเรียกว่าอะไรเคี่ยวน้ำว่านนะครับเคี่ยวน้ำว่านนะครับสำหรับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำเพื่ออะไรนะ <laughs> อาจจะทำแบบใส่วัตถุมงคลอะไรสักอย่างนะครับเคี่ยวน้ำว่านทำน้ำมันนะครับสีผึ้งอะไรสักอย่างนะครับวันนี้ตามที่ผมได้ไปมานะครับตามที่ผมได้ไปมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้ยินข่าวว่าจะ มีเสียมาแบ่งปันด้วยนะครับในงานอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า จะมีเท่าไหร่เพราะสร้างน้อยครับสร้างน้อยสร้าง น่าจะ199มั้งครับ สำหรับเสียนะครับเสียขามตัวใหม่นี้นะครับผมเนาะสร้างน้อยมากนะครับก็จะมี3เนื้อครับมีเนื้อ มันพูดไม่ได้นี่สิ <laughs> เนื้อเขานะครับเขาแล้วก็เนื้อ ขาวๆเป็น เขาเรียกว่าจะเอื้อนว่าจังไหนดีเนาะ <laughs> เนื้อกะนะครับเนื้อกะเนื้อกะนะครับผมเนาะผมกลัวมันติดแดงติดเหลืองนะครับผมก็ต้องขออภัยนะครับผมเนาะบางทีช่อง YouTube มันมีติดนะครับมันมีติดนะครับบางทีเขาก็ผิดกฎเขานะครับเป็นเนื้อกะนะครับเนื้อกะกับ เนื้อเขานะครับเนื้อเขาเดี๋ยวรายละเอียดก็ทักมาใหม่ก็ได้ครับทักมาหลังไมค์ก็ได้นะครับแล้วก็มี เนื้อไม้นะครับเนื้อไม้นะครับไม้ อันนี้ก็ไม้เหมือนกันนะครับเนื้อไม้นะครับไม้นะครับ <laughs> เนื้อไม้ราคาแพงนะครับเนาะเนื้อไม้ราคาแพงนะครับผมเนาะผมก็ไม่ได้พูดไงต่อนะครับผมเนาะครับก็น่าจะมีมาแบ่งปันนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมจะได้มาหรือเปล่านะครับอันนี้เขาแบ่งปันมาฝากขายอีกทีนึงนะครับผมเนาะฝากขายมาอีกทีนึงครับผมเนาะก็วัตถุมงคลของหลวงพ่อต่างๆนะครับผมเนาะในราคาที่ผมแจ้งไปนะครับบางราคาบางอันนี้มีขึ้นมีลงนะครับแต่ว่า ส่วนมากจะเป็นของในทางเพจนะครับในทางเพจหลวงพ่อนะครับที่เขาขายกันก็คือขายเป็นมาตรฐานในทางเพจเลยนะครับผมเนาะก็ไม่มีอันนี้บางอย่างมันดูแพงผมก็ไม่อยากบวกเยอะนะครับผมเนาะก็ต้องกราบขออภัยนะครับในการต่อราคากันมาก็ผมก็ ต้องกราบขออภัยนะครับถ้าเจอแบบนี้ผมก็ไม่รู้จะต่อยังไงนะครับผมเนาะเพราะว่า ไม่รู้จะไปยังไงเพราะว่า บอกตรงว่ามัน เกินอันนี้ผมนะครับ <laughs> มันเกินไปจริงๆนะครับผมเพราะว่าบางทีจริงอยู่บางทีบางเหรียญบางอันมันอาจจะไม่สวยนะครับมันอาจจะมีตำหนินะครับมีตำหนิตอนสร้างนะครับมีตำหนิตอนสร้างแต่ว่าเขาตั้งมาแบบนี้นะครับแล้วจะให้ผมตัดสินใจลดไปเลย และส่วนที่เหลือผมก็ต้องออกนะครับเวลาผมเคลียร์เงินกับเขานะครับผมเนาะต้องกราบขออภัยนะครับใน ในเรื่องราคานะครับ ในเรื่องราคานะครับผมเนาะในเรื่องราคาผมก็ต้องกราบขออภัยอันนี้สำหรับ เดือยงูเหลือมงูเหลือมปักเดือยนะครับ ที่คนทุกคนถามบางคนถามมานะครับเดือยงูเหลือมสำหรับใครที่ สนใจก็ทักมานะครับ ผมเนาะผมได้มานะครับ อันนี้เป็น มือสองนะครับ มือสองนะครับ พอดีเขา ต้องการใช้เงินนะครับเขาก็มาแบ่งปันกันนะครับ ผมเนาะมาแบ่งปันกันนะครับ ใบคาถาไม่มีนะครับเดือยงูเหลือมมีพี่ท่านหนึ่งถามมาอยู่นะครับ ผมเนาะพี่ท่านหนึ่งถามมาอยู่ก็มาแล้วมาแล้วครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงนะครับของพระอาจารย์ฤาษีคัมภีร์นะครับ ผมเนาะของ หลวงปู่บุตรดานี่เดี๋ยวผมจะดูมาให้นะครับ ผมจะดูมาให้ว่ามีหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับ ผมเนาะของหลวงปู่บุตรดานะครับ ผมเนาะถ้า หามาให้ได้เดี๋ยวผมจะเอามาลงคลิปให้ดูนะครับสำหรับหลวงปู่บุตรดานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมเนาะก็กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านนะครับ ที่ไว้ใจน้องนะครับ ผมเนาะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องด้วยนะครับกราบขอบพระคุณครับ